เสนอของโรยแล้ววันนี้นี่เนื้อเด็ดเดียวนี่น้ำจุกตำมังต้มตีเนาะาโนไม้กับอะไรเ่ยเนื้อวัวเรียงถึงน้ำลายย้อยนี่ปัดป,ปักใบยอดเรียงในปักหน,อน่อพนเรียกโลมี่เก็บจดๆด้วย

you